นับแต่จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ได้ทรงก่อตั้งโรงเรียนเสนาธิการทหารบกขึ้น ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มาจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยสิบหก ปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้มีการปรับปรุงพัฒนาและวิวัฒนาการมาหลายยุคหลายสมัย ทั้งมีการปรับปรุงหลักสูตร ตำรา คณะครูอาจารย์ และสถานที่ตั้ง เพื่อให้สอดรับกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย โรงเรียนเสนาธิการทหารบก มีความมุ่งมั่นทุ่มเท ในการดำเนินภารกิจในการสร้างกำลังพลชั้นมันสมอง ที่มีความเป็นผู้นำ เป็นนักคิด นักวางแผน มีความสามารถรอบด้าน ในการที่จะบังคับบัญชา วางแผน อำนวยการ ประสานงาน เป็นนักการทหารยุคใหม่ ตอบสนองต่อความท้าทายทั้งปวงของกองทัพบก ทั้งในยามปกติ ยามเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ และยามสงคราม โดยมีการดำเนินการที่สำคัญได้แก่ ด้านหลักสูตรการศึกษาและการฝึกอบรม ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย โดยได้พัฒนาเนื้อหาวิชาให้ทันต่อเหตุการณ์ เป็นสากล สอดรับกับนโยบายของกองทัพบก พร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต โดยมีหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรหลักประจำ หลักสูตรนายทหารบกอาวุโส หลักสูตรพัฒนาองค์ความรู้การก่อการร้ายและการก่อความไม่สงบสำหรับผู้บริหาร หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตด้านความมั่นคง หลักสูตรพัฒนาวินัยและความมั่นคงนักบริหาร หลักสูตรจากกองร้อย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาชั้นสูง ให้ดำเนินการเปิดหลักสูตรการบริหารความมั่นคงการทัพบกชุดที่หนึ่ง เทียบเท่ากับวิทยาลัยการทัพ แต่เน้นการปฏิบัติการในพื้นที่ส่วนหลังและการรักษาความมั่นคงภายใน และได้เข้าร่วมการฝึกยุทธเสนา หกเจ็ด โดยนักศึกษาได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บังคับหน่วยและฝ่ายเสนาธิการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกส่วนหลัง ศูนย์ประสานงานพลเรือนทหาร ประจำศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกส่วนหลัง ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคในพื้นที่เขตหลัง และศูนย์ประสานงานพลเรือนทหารประจำที่บังคับการหลังของกองทัพภาค ด้านกระบวนการเรียนการสอน ได้พัฒนากระบวนการเรียนการสอน จัดให้มีการบรรยายในห้องเรียน ควบคู่กับการศึกษาเป็นคณะกลุ่มย่อย เน้นการให้นักศึกษาและนายทหารนักเรียนมีส่วนร่วมในการถกแถลงกันในกลุ่ม โดยชั่วโมงการศึกษาเป็นคณะคิดเป็นร้อยละหกสิบของชั่วโมงเรียนทั้งหมด ด้านการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษาและนายทหารนักเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนจากอาจารย์กองทัพบกออสเตรเลีย รับผิดชอบการสอนวิชาทหารในรูปแบบภาษาอังกฤษ โรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะของนักศึกษาและนายทหารนักเรียนตามโครงการต่างๆ ได้แก่ โครงการเสนาปราศัย โครงการอ่านอย่างเส โครงการ Coaching and Counseling โครงการเสสมาร์ท นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีกิจกรรมนันทนาการ ชมรมกีฬาของนักศึกษาและนายทหารนักเรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและความสามัคคี การศึกษาดูงานตรวจภูมิประเทศ ได้จัดให้มีการศึกษาดูงานและตรวจภูมิประเทศตามหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย รวมถึงการดูงานต่างประเทศ เพื่อให้นายทหารนักเรียนได้ศึกษาสถานการณ์และสภาพแวดล้อมทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ การทหาร สังคมจิตวิทยา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของภูมิภาคหรือประเทศนั้นๆ นำองค์ความรู้และประสบการณ์มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ด้านการพัฒนาครูอาจารย์ เพื่อสร้างนักศึกษาและนายทหารนักเรียนให้มีคุณภาพตรงตามที่กองทัพบกต้องการ จึงได้พัฒนาระบบอาจารย์ประจำพวกให้มีความรับผิดชอบหลักสี่ด้านได้แก่ ด้านความรู้และทักษะทางทหาร ด้านความประพฤติ ด้านการพัฒนาความคิดริเริ่ม และด้านสมรรถภาพร่างกาย ผ่านโครงการ Coaching and Counseling นอกจากนี้ โรงเรียนเสนาธิการทหารบกยังได้ส่งอาจารย์ไปศึกษายังต่างประเทศ ทั้งระดับโรงเรียนเสนาธิการ และระดับวิทยาลัยการทัพ รวมถึงเข้าร่วมสัมมนาต่างๆ เพื่อนำเอาองค์ความรู้ที่ได้ มาปรับปรุงพัฒนาการจัดการฝึกอบรมอีกด้วย การบริการทางวิชาการ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้จัดอาจารย์ร่วมเป็นคณะกรรมการในการฝึกของกองทัพบกในระดับต่างๆ และเหล่าทัพอื่นๆ การจัดอาจารย์เป็นผู้บรรยายพิเศษให้กับสถาบันการศึกษาทางทหาร และหน่วยงานต่างๆ ในหลากหลายระดับทั้งในและนอกกองทัพบก นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการบริการทางวิชาการใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นการประยุกต์ไปใช้ในสถานการณ์ความขัดแย้งของไทยในปัจจุบัน ได้แก่ จัดวิทยากรให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำร่างแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด โดยการใช้วิธีการออกแบบของกองทัพบก Army Design Methodology หรือ เอ ดี เอ็ม เพื่อเป็นการบูรณาการส่วนราชการพลเรือน ตำรวจ ทหาร ภาคประชาสังคม องค์กรพัฒนาเอกชน ในการทำงานแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนเสนาธิการทหารบกจะยังคงยึดมั่นในการพัฒนาภารกิจการฝึกอบรม ในการเป็นสถาบันที่ผลิตนายทหารฝ่ายเสนาธิการ และผู้บังคับบัญชาให้กับกองทัพบก และหน่วยงานด้านความมั่นคงอื่นๆ ด้วยปณิธานที่แน่วแน่ ในอันที่จะรักษามรดก ของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเสนาธิการทหารบก และตามวิสัยทัศน์กองทัพบก ที่มีเป้าหมายไปสู่การเป็นกองทัพบกที่มีศักยภาพ ทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งในกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาค จากวันสถาปนาโรงเรียนเสนาธิการทหารบกในอดีตจนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลาได้ หนึ่งร้อยสิบหก ปีแล้ว ที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้ผลิตนายทหารทั้งฝ่ายเสนาธิการ และผู้บังคับบัญชาให้กับกองทัพเป็นจำนวนมาก และศิษย์เก่าผู้สำเร็จจากสถาบันแห่งนี้ ได้ออกไปปฏิบัติราชการ สร้างชื่อเสียง เกียรติคุณ และบำเพ็ญประโยชน์นานับประการให้กับประเทศชาติ จนปรากฏเลื่องลือ ทั้งในด้านการป้องกันประเทศ และการพัฒนาประเทศในสายงานต่างๆที่สำคัญ เพื่อเป็นการเชิดชูคุณงามความดีในการปฏิบัติดังกล่าว โรงเรียนเสนาธิการทหารบก จึงได้จัดพิธีประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่นเป็นประจำทุกปี โดยเริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปัจจุบัน มีศิษย์เก่าที่ได้รับประกาศเกียรติคุณไปแล้วจำนวน แปดสิบสาม ท่าน สำหรับในปีนี้นั้น จะเป็นการประกาศเกียรติคุณสำหรับศิษย์เก่าดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และศิษย์เก่าดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก สำหรับประวัติโดยสังเขปของศิษย์เก่าดีเด่น มีดังต่อไปนี้ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ท่านได้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมโยธา จากวิทยาลัยการทหารเวอร์จิเนีย และปริญญาโทสาขาวิศวกรรมโยธา จากสถาบันเทคโนโลยีฟลอริดาสหรัฐอเมริกา หลังสำเร็จการศึกษาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านบรรจุรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งผู้บังคับหมวดลาดตระเวนระยะไกลที่ สาม กองพลทหารราบที่ สาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านได้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ เจ็ดสิบห้า เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ท่านได้เลือกรับราชการในตำแหน่งอาจารย์โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ด้วยความตั้งใจในการปฏิบัติราชการอย่างมุ่งมั่น และมีความสามารถที่โดดเด่น ท่านจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญได้แก่ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบเอ็ด ผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่ง รักษาพระองค์ รองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง รองเสนาธิการทหารบก รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์ของทหารอาชีพ มีเจตนารมณ์ในการพัฒนากองทัพไทย ให้มีศักยภาพที่ทันสมัย และเป็นหนึ่งในกองทัพชั้นนำของภูมิภาค ดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ในการพิทักษ์และรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักและผลประโยชน์ของชาติ รวมถึงความสงบสุขของประชาชน ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นำมาซึ่งความศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกองทัพไทย สามารถเป็นแบบอย่างที่ทรงคุณค่าให้กับกำลังพลของกองทัพไทยสืบไป ด้วยเกียรติคุณเหล่านี้ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก จึงขอประกาศเกียรติคุณให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ศิษย์เก่าโรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ เจ็ดสิบห้า เป็นผู้ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเจ็ด หลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านบรรจุรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองร้อยอาวุธเบากองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ จากนั้นท่านได้เดินทางไปศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตจาก Ohio University สหรัฐอเมริกา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านได้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ เจ็ดสิบเจ็ด โดยได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าชุดของนายทหารนักเรียน หลักสูตรหลักประจำชุดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยความตั้งใจในการปฏิบัติราชการอย่างมุ่งมั่น และมีความสามารถที่โดดเด่น ทั้งในสายงานปกติและราชการสนาม ท่านได้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ และการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในติมอร์ตะวันออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากนั้นได้เข้าปฏิบัติภารกิจสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งรองผู้บังคับกองพันทหารราบเฉพาะกิจ สามหนึ่งหนึ่ง ชกยะลา และเข้าร่วมภารกิจป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเวลาต่อมา จากการปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญเหล่านี้ ท่านจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา ให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญได้แก่ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด แม่ทัพภาคที่หนึ่ง เสนาธิการทหารบก จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์ของทหารอาชีพ มีเจตนารมณ์ในการพัฒนากองทัพบกให้มีศักยภาพที่ทันสมัย และเป็นหนึ่งในกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาค ดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ในการพิทักษ์และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันหลักและผลประโยชน์ของชาติ รวมถึงความสงบสุขของประชาชน ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นำมาซึ่งความศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกองทัพบก สามารถเป็นแบบอย่างที่ทรงคุณค่าให้กับกำลังพลของกองทัพบกสืบไป ด้วยเกียรติคุณเหล่านี้ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก จึงขอประกาศเกียรติคุณให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ศิษย์เก่าโรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ เจ็ดสิบเจ็ด เป็นผู้ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเสนาธิการทหารบก จึงได้จารึกนามศิษย์เก่าดีเด่นไว้ในแผ่นป้ายประกาศเกียรติคุณของโรงเรียน เพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่ศิษย์รุ่นหลังได้ระลึกถึงตลอดไป